สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมอั๋นฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่พระประแดงนะครับที่ปรึกษาการขายรถฟอร์ดนะครับ วันนี้อั๋นจะมารีวิวรถคันนี้กันนะครับ รุ่น XL+Sport นะครับกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้นะครับ รุ่นนี้อั๋นขายดีมากๆเลยนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 692,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เรามาดูกันว่าตกแต่งยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสีดำคันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับเราได้มีการอัปเกรดนะครับในส่วนของชุดหน้าทั้งหมดเลย เราได้เปลี่ยนนะครับเป็นชุดหน้า F150 Spider ตัวนี้ หน้า Spider ก็จะเป็นในส่วนของหน้าที่จะใหญ่นะครับ สังเกตในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ จะเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับในส่วนตัวนี้ตัวอักษร FORD สีแดงนะครับ ขอบด้านข้างนะครับก็จะเป็นแบบสีดำมาพร้อมกับไฟสิวสีขาว 3 จุดด้วยกันนะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของมิติในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นแคร้งนะครับ แคร้งด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีเงินนะครับ ในส่วนด้านข้างต่อมาตัวนี้รุ่น XL+Sport ยังไม่มีไฟตัดหมอก เราได้มีการอัปเกรดติดตั้งเพิ่มให้นะครับสำหรับตัวนี้จุดถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัว C นะครับ จะมีในเฉพาะชุด F150 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับครอบไฟหน้าของเรานะครับ เราก็ได้ติดในส่วนของคิ้วครอบไฟหน้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของ All New Ranger เลยนะครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนี้นะครับ จะเป็นสกู๊ปนะครับทรงฟิตนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสีดำนะครับ สีเดียวกับตัวรถตัดกับสีของดำด้านนะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ เป็นรูปม้านะครับ ม้าแบบมัสแตงนะครับ ตัวนี้นะครับ ม้าสีแดงเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดต่อไปด้านข้างกันดีกว่า ในส่วนของแก้มด้านข้างตัวนี้นะครับ เราได้มีการติดคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อหมุดขนาด 6 นิ้วนะครับ ตัวหมุดนะครับเรายึดติดกับตัวของคิ้วล้อไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถแต่อย่างใดนะครับ เดินซิลิโคนนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของด้านล่างตัวนี้นะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับยังเป็นล้อแม็กเดิมอยู่นะครับล้อแม็กขอบ 17 ของเรามาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะครับก็จะเป็นแก้มด้านข้างนะครับ จะบอกขนาดเครื่องยนต์ของตัวรถนะครับ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับ 6 เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์ธรรมดานะครับ160 แรงม้านะครับ แรงบิดนะครับอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านบนจุดต่อมากัน ด้านบนหลังคาตัวนี้นะครับ เราได้ติดในส่วนของราวหลังคานะครับ ตัวนี้นะครับเรายิงซิลิโคนนะครับติดหลอกนะครับตัวนี้นะครับรองลงมาก็จะเป็นในส่วนของคิ้วกันสาดนะครับ เราได้ติดทั้งส่วนของ ตอนหน้าแล้วก็ในส่วนของตอนแคปนะครับ ทั้ง 4 จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับ เราก็ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเลยทั้งคันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นรองเบ้ามือจับนะครับ เพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับ เวลาเราใส่แหวนนะครับ ใส่นาฬิกาเราล้วงไปนะครับ ตัวรถเราก็จะไม่เกิดริ้วรอยนะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของบันไดข้างตัวนี้นะครับ เอาไว้รองรับนะครับ เวลาเราก้าวขึ้นรถนะครับ ก็จะก้าวได้สบายมากขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับโรบาร์เหล็ก Outlander นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ก็จะมีตัวหูนะครับ เพื่อรองรับนะครับเผื่อลูกค้าจะติดตั้งตะแกรงนะครับในอนาคตนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับ ใช้ทั้งงานหนักงานบรรทุกได้นะครับ พาดวางของได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ จุดเด่นจุดหนึ่งเลยนะครับ คันที่ขับตามหลังมานะครับ ก็จะเห็นโดดเด่นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโคมไฟ LED นะครับ เป็นโคมรมดำนะครับ เป็นโคมตัว C นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะสวยงามมากๆเลยนะครับ จุดต่อมานะครับ เราได้มีการติดในส่วนของรองเบ้ามือนะครับ เพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับ เวลาเราเปิดในส่วนของด้านท้ายนะครับ มาพร้อมกับปลายดาบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับ โลโก้ของ Ford มาพร้อมกับตัวอักษร F Ranger นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของXL Plus ของเราเดิมมีกันชนท้ายให้อยู่แล้วนะครับ แต่เราได้เปลี่ยนอัปเกรดนะครับ เป็นกันชนท้ายเหล็กเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีห่วงนะครับ ห่วงลากคู่นะครับ มาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ และคันนี้เราได้มีติดตั้งในส่วนของกล้องหลังเพิ่มด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็จะเห็นทัศนวิสัยเวลาเราถอยหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเรื่องได้ในเรื่องของการ safety นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ว่าด้านข้างของตัวรถเดิมๆแบบคันนี้นะครับ แบบสีดำตกแต่งแบบนี้นะครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในของคันนี้ดีกว่า ว่าจะมีอะไรนะครับ ที่เราตกแต่งเพิ่มเติมบ้างนะครับนี่ครับ ลูกค้าจะเห็นเลยนะครับ ตัวนี้เราได้มีการติดตั้งในส่วนของเบาะหนังนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ หนังดำนะครับ เดินด้ายแบบสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็เท่ๆกันไปเลยนะครับ เบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่นะครับ ตัวนี้เราก็ได้มีการอัปเกรดเพิ่มนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวนี้เรามีหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ สามารถฟังเพลงจาก JOOX YouTube ได้นะครับ รับสายวางสายที่พวงมาลัยนะครับ พร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย และพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้สบายเลยนะครับ นี่ครับพื้นที่ในส่วนของตอนแคปด้านหลังนะครับ ไม่ว่าจะวางของหรือให้คนนั่งนะครับ ก็สบายเลยนะครับ พื้นที่นะครับนั่งได้สบายนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ สารพัดประโยชน์เลยนะครับ บรรทุกก็ได้นะครับ บรรทุกของก็ได้นะครับ คนนั่งก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้นะครับ ใช้เงินออกรถไม่เยอะเลยนะครับ แล้วก็ค่างวดก็ไม่แพงนะครับ ออกรถก็ง่ายด้วยนะครับ พร้อมโปรโมชั่นแต่งเต็มแบบนี้นะครับ อัน ขายดีมาก ๆ เลยสำหรับ XL Plus Sport สำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับรถนะครับ XL Plus Sport แต่งแบบคันนี้นะครับ ทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับ อันให้คำแนะนำนะครับทำให้การออกรถเป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้านะครับ เพียงลูกค้าจองออนไลน์นะครับ เงินโอนเข้าบัญชีบริษัทอันนะครับ ปลอดภัย 100%นะครับ แล้วก็เราทำสัญญาไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าผ่านอันนำรถไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านนะครับ ทุกขั้นตอนอันดูแลด้วยตัวเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อันขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ